สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายก็ไม่ได้ไปทำงาน ทางบริษัทให้กลับตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะว่าเพื่อนที่ทำงานเขาติดเชื้อโคโรนา ทีนี้เขาก็เลยไล่ให้ยายกลับ เขาบอกว่าให้ยายต้องไปตรวจนะ ยายก็เลยมาถึงบ้านเมื่อวานเขาก็เลยแฟนยายก็เลย จองชั่วโมง ก็ได้วันนี้สิบโมงนะคะ แฟนยายก็เลยต้องพลอยโดนไปด้วยก็คือต้องไปตรวจทั้งสองคน ก็ตื่นเต้นค่ะเพื่อนๆเนี่ยกำลังเดินทางไปไปตรวจ ตรวจเสร็จก็ไม่รู้เลยนะ ก็ต้องรออีก น่าจะเป็นพรุ่งนี้ถึงจะรู้ผลเนาะ ยายก็ตื่นเต้นกับเพื่อนๆ และอาการมโนยายก็เกิดขึ้นก็เป็นเจ็บคอ <laughs> เจ็บคอ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะเพื่อนว่ายายจะบวกหรือลบนะคะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้ผล เดี๋ยวยายจะมาแจ้งเพื่อนๆนะคะ ว่ายายโอเคไหมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ยายก็ใจเต้นตุ๊บๆต่อมๆเดี๋ยวไปตรวจก่อน เดี๋ยวยายมาส่งข่าวอีกทีนะคะเพื่อน